สวัสดีเพื่อนชาว Dek-D ทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ย BRAND'S Admission Reality ปี 4 มาพบกันอีกแล้วกับคลิปเปิดใจค่ะสำหรับคลิปนี้นี่มาเต็มเลยเห็นไหมนี่ก็คือชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งเป็นชุดพิธีการหลังจากคลิปที่แล้วที่ได้รีวิวเกี่ยวกับชุดนักศึกษาไปแต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์ครบชุดนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากเลยนะคะ วิวใน YouTube ก็หมื่นกว่าแล้วก็ดีใจมากค่ะ อันนี้ก็เลยมาจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้ซื้ออุปกรณ์มาใส่ให้ครบชุดค่ะ ก็คือจะมีโบว์ไทเข็มแล้วก็เข็มขัดนะคะ แน่นอนค่ะพอพูดถึงมหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนก็ต้องเห็นนึกถึงเอกลักษณ์ก็คือโบว์ไทนั่นเองนะคะที่มหิดลจะโดดเด่นกว่าที่อื่น ก็ภูมิใจค่ะที่ได้สวมใส่ชุดนี้นะคะ ภูมิใจมากจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคงเห็นแบบเอยหายไปจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาก เพราะว่าแบบ ช่วงนี้เป็นกิจกรรมรับน้องของทางคณะนะคะ ก็เลยเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าต้องตื่นเช้าแล้วก็กว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกแล้ว ส่วนใหญ่ก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนเลย ก็เลยจะไม่ค่อยได้แตะพวกโลกโซเชียลเท่าไหร่ถ้าหายไปก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ก็ขาดการต่อขาดการอัพอะไรไปนานก็พอสมควรนี่ก็เพิ่งจะได้ถ่ายนะคะ แต่ก็ วันนี้เพิ่งไปศาลายามาค่ะ สนุกมากนะคะ ไปรับน้องที่นู่น อากาศดีค่ะ ต้นไม้เยอะร่มรื่น ชอบมากเลยค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมของหลาย ๆ มหาวิทยาลัยแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงผ่านกิจกรรมรับน้องกันมาเยอะแล้วเนอะ ก็คงแบบตื่นเต้นกับการเปิดเทอมรวมถึงเอ๋ยด้วยก็ตื่นเต้น ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ ขยันเรียนขยันขยันเรียนกันดีกว่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของเอ๋ยแล้วก็อีก 3 กัปตันได้นะคะ ก่อนจะจบโครงการก็อยากจะฝากไว้ค่ะ มาดูชุดเต็มอีกรอบหนึ่งละกันนะ นี่นะคะ ชุดพิธีการแบบเต็มเลยนะคะ นี่พอได้ใส่เต็มชุดแล้วก็อยากใส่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 นานหน่อย โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้มากๆนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย